สวัสดีค่ะ วันนี้จะพา FC ทุกๆท่านนะคะ มารับชมแนวทางหวยลาวพัฒนานะคะ ก่อนจะไปรับชมมาฟังคำเตือนจากทางช่องก่อนนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำนะคะ ก่อนจะไปฟังงวดนี้นะคะ ไปสรุปผลงวดที่แล้วกันก่อนนะคะ งวดที่แล้วนะคะ แอดก็จะให้เด่นอยู่ที่ 5 นะคะ วิ่ง 3 แล้วก็วิ่ง 9 นะคะ ก็จะเข้า 3003 นะคะสปป.ลาวจะเล่นเป็นเกณฑ์ล่างนะคะ สายวิ่งสายรูดก็น่าจะโอเคนะคะ ไปสรุปผลงวดต่อไปกันเลยค่ะ งวดนี้นะคะ แอดก็จะให้เด่นนะคะ เด่นอยู่ที่ 1 นะคะ วิ่ง 2 แล้วก็วิ่ง 9 นะคะ ไปกลับทุกครั้งนะคะ 1 นะคะ แอดก็จะให้ 1001 1441 1661 แล้วก็ 1881 นะคะ 2 นะคะ แอดก็จะให้ 2112 2332 2442 แล้วก็ 2992 นะคะ 9 นะคะ แอดก็จะให้ 9009 9119 9559 แล้วก็ 9669 นะคะ ไปดูตัวที่แอดชอบนะคะสำหรับ 1 นะคะแอดก็จะชอบ 10 กับ 18 นะคะ 14 กับ 16 ก็เป็นตัวรองนะคะ 2 นะคะแอดก็จะชอบ 23 กับ 29 นะคะ 21 กับ 23 ก็เป็นตัวรองนะคะ 9 นะคะแอดก็จะชอบ 95 กับ 96 นะคะ 90 กับ 91 ก็เป็นตัวรองนะคะ ลองไว้กันไว้นะคะ ไปดูชุดเบิ้ลกันเลยนะคะ ชุดเบิ้ลนะคะแอดก็จะให้ 11 22 แล้วก็ 99 นะคะ ชุด 3 ตัว ชุด 3 ตัวนะคะแอดก็จะเจาะให้ 018 123 596 แล้วก็ 129 นะคะ ไปสรุปผลตัวเด่นกับตัวรองงวดนี้นะคะ ชุดตัวเด่นงวดนี้นะคะก็จะมี 1001 1881 2332 2992 9559 แล้วก็ 9669 นะคะ ก็จะดึง 11 ลงมาเป็นตัวเด่นงวดนี้นะคะ สำหรับชุดตัวรองนะคะก็จะมี 1441 1661 2112 2442 9009 แล้วก็ 9119 นะคะ ก็จะสรุปผลได้ประมาณนี้นะคะสำหรับชุดตัวเด่นชุดตัวรองนะคะชุด3ตัวนะคะชุดเบิ้ลนะคะแล้วก็ชุดรวมนะคะใครที่ชอบตัวเด่นก็ตามได้นะคะหรือชอบตัวรองก็ตามได้นะคะ ไปดูชุดตัวกันงวดนี้นะคะ 1นะคะแอดก็จะกันให้ที่17นะคะ2นะคะก็จะกันให้ที่28นะคะ9นะคะแอดก็จะกันให้ที่93นะคะ ท้ายนี้นะคะก็ขอ FC ทุกๆท่านนะคะมีแต่ความโชคดีเฮงๆปังๆนะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะคะ ทางช่องนำเสนอตัวเลขเป็นเพียงแนวทาง มีเข้าบ้างหลุดบ้างก็ไม่ว่ากันนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ